สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ แล้วก็เป็นตำแหน่งอุจจาวิราช อุจจาวิราชเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ อาจจะได้โชคโอกาสบางสิ่งบางอย่างเข้ามา หรือเป็นดวงฤกษ์เฉิดฉายที่คุณจะ มีความสุขหรือได้อะไรดีๆเข้ามาในช่วงนี้ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน มรณะกับดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เริ่มต้นหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะหมายถึงการเดินทางหรือการได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง จบตัดกับบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพก็ได้ในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามาให้คุณได้ อาจจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ในภพเรือนปุตตะเนาะ ระวังในเรื่องของบุตรหลานบริวารที่จะต้องมีเรื่องของการทะเลาะหรือมีเรื่องของคำพูดอะไรที่ไม่ค่อยลงรอยกันก็ได้ เพราะว่าดาวพระเสาร์อยู่ร่วมดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่ศัตรู มีเหตุให้ต้องแบบปะทะกันอะไรประมาณนี้ ก็มีทั้งเรื่องของสิ่งดีๆ แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังเนาะ แต่ว่า โดยรวมแล้วจะดีนะคะ คุณจะได้อะไรดีๆ เพราะว่าดาว ตำแหน่งอุจจาวิราชเนาะ ด้านดีจะมากกว่าด้านเสียเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าชาวลัคนาราศีตุลไพ่จะบอกอะไรคุณ ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่างทุกๆครั้งที่บอกอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีตุลในการเลือกไพ่10ใบนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว กงล้อของสมบัติ กงล้อแห่งโชคชะตา โชคชะตาของคุณกำลังไป สู่จุดที่ โชคชะตาของคุณกำลังหมุนไปสู่จุดที่สูงขึ้นนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาหรืออะไรที่มันคลุมเครือในดวงชะตามันกำลังถูกหมุน ขึ้นไปสู่แสงสว่าง การมีสติมีสมาธิหรือ ช่วงที่คุณจะได้โอกาสดีๆเข้ามา ดวงอุจจาวิราชเนาะได้ เหมือนกับ อยู่จุดสูงสุดในช่วงนี้ก็ได้จุดสูงสุดที่จะนำมาซึ่งลาภผลเงินทองที่จะเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะไปในทิศทางไหน โอ้ Lovers ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะดูมีเสน่ห์ มีความรักที่โดดเด่น แล้วก็เป็นเกณฑ์ที่จะมี ความเสน่ห์เกิดขึ้นแบบเยอะด้วย เพราะว่าดาวพระศุกร์เนาะให้ในเรื่องของเสน่ห์เสน่ห์ตัวของคุณ เสน่ห์ออร่า เสน่ห์ความสวยความงาม หรือช่วงนี้คุณดูโดดเด่น เหมือนคุณจะดึงดูดในเรื่องของการเงินโชคลาภแบบนั้นเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์ได้ ความสุขเข้ามา3ถ้วย ความสุขการได้เฉลิมฉลอง การได้ อะไรดีๆจาก การได้ลงมือทำบางสิ่งอย่าง หรือโชคชะตาของคุณกำลังจะพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ โอเดอะโวขึ้นมา มีเกณฑ์ได้รับ เหมือนกับว่าคุณจะเข้าไป กับวงสังคมที่กว้างขึ้นก็ได้ ดาวลาภผล ดาวพระอาทิตย์นะคะดาวลาภผลเข้ามาสู่ภพเรือนสหัชชะ แล้วก็มีดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภะเข้ามาสู่ภพเรือนสหัชชะ การได้วงสังคมวงกว้างขึ้น ได้เงินได้ทองจากวงสังคม การดีลงาน การติดต่อประสานงานใดๆ ดู มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในคำพูด การปิดจ็อบปิดดีลได้ ได้การเริ่มต้นทำงาน ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างกับการ ได้ดีลงานไว้เนาะ มีเกณฑ์ได้ลงมือทำ เหมือนคุณจะมีความสุขมากขึ้น หรือวงสังคมของคุณจะนำมาซึ่งรายได้ การเงินการทอง งานเฮงงานปังมากขึ้นจากตัวของคุณ จากคำพูดของคุณ ตอนนี้เหมือนสปอตไลท์ส่องมาที่คุณนะคะ ดูมีความมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็โดดเด่น งานอะไรที่คุณกำลังรอที่จะทำหรือเลือกอยู่ว่าจะทำอะไรดี ขอให้คุณลงมือทำ มีเกณฑ์เฮงปังมากๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์เนาะ โอ้ โชคดีโอกาสดีกำลังถึงตัวนะคะ บางท่านจะได้เงินที่เยอะขึ้น เงินตรงกระเป๋าแน่นอน มีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือ สิ่งที่คุณจะได้ทำ ลงมือทำกับ โอกาสใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา มีเกณฑ์เฮงปังมากๆ ได้เฉลิมฉลอง ได้เงินได้ทอง ได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาหรือได้ต่อสัญญา หรือได้ทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติบางท่าน The Emperor ขึ้นมา 2 ถ้วยขึ้นมา ได้ทำสัญญาหรือได้ทำงานกับต่างชาติก็ได้ หรือ อาจจะเป็นงานต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล มีเกณฑ์จะได้ทำนะคะ ถ้าบางท่านอาจจะรอคอยการไปอยู่ต่างประเทศ หรือรอคอยงานที่อยู่แดนไกล มีเกณฑ์จะสำเร็จ คุณดูมีประสบการณ์ คุณจะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณได้ดีมากๆ การเงินไหลลื่น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางบ่อยๆ กับการทำงาน กับการหาเงิน หรือช่วงนี้คุณจะเหมือนมีความกระตือรือร้น หรือมีความสุขกับการได้เงินได้ทอง มี เหมือนยิ่งเดินทางยิ่งได้เงิน หรือช่วงนี้คุณอาจจะไปไกลบ้านบ่อยขึ้น หรืออยู่ไกลบ้านมากขึ้น เพราะว่าดาว เจ้าเรือนวินาศเนาะดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนสหัชชะการติดต่อการประสานงานการเดินทางการเดินทางไกลมันจะเกิดขึ้น คุณจะมีวงสังคมอย่างที่บอกมันจะกว้างขึ้นแล้วก็การ ดีลงานก็ เหมือนคุณจะได้อะไรใหม่ๆกับการดีลงาน กับการ เข้าหาสังคมมันจะเยอะขึ้นคุณจะเข้าสังคมเยอะขึ้นแต่วงสังคมนั้นจะนำมาซึ่ง รายได้ลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญาคู่ขายอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น ดูการเงินของคุณโฟลว์มากขึ้น ดวงเปิดฟ้าเปิดอะค่ะ คุณดูมีเสน่ห์คุณดูทำอะไรก็ดูง่ายขึ้นจากก่อนหน้านี้ถ้าคุณแบบจดจดจ้องจ้องอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำ รอโอกาสหรือ ศึกษาหรือแบบ ใช้ เหมือนกับ ตึกต้องไต่ต้องหรือ วางแผนอยู่ก็ได้ถ้าก่อนหน้านี้วางแผนว่าจะทำแล้วยังไม่ได้ทำมีเกณฑ์ถ้าในช่วงนี้คุณทำเริ่มลงมือทำหรือได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมีเกณฑ์ที่การงานของคุณจะโดดเด่น เพราะว่าตัวคุณโดดเด่นดาวพระศุกร์มาอยู่จุดนี้ให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่นำมาซึ่งโชคโอกาสรายได้ที่มากขึ้น การได้เงินที่มากขึ้นจะเกิดขึ้นแน่นอนจากการลงมือทำของคุณด้วยแล้วก็ ไพ่3ใบนี้ The World The Wheel of Fortune แล้วก็1เหรียญหมายถึง ถ้าขึ้นในพื้นดวง10ใบนี้หมายถึงคุณจะได้โอกาสของการถูกหวยโดยเบอร์จะมีเข้ามานะคะ อาจจะเป็น เลขอายุแฟนคุณก็ได้หรือเป็น เลขอายุของคุณก็ได้ มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เงินได้ทองแบบฟุกๆแบบลาภลอยแบบนั้นเข้ามาได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของงานนะคะ งานของคุณจะเป็นอย่างไรอีกชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนปุตตะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิลาส การเข้าสังคมโดดเด่นมากๆมีเกณฑ์ที่คุณจะได้การเงินการทองการดีลงานการเดินทางแบบนั้นจะเกิดขึ้นเยอะแล้วก็จะเข้าสังคมบ่อยขึ้นด้วย ชีวิตของคุณเหมือนจะติดปีกเนาะ เหมือนคุณมีความกระตือรือร้นหรือไม่ก็รู้สึก คุณจะเปลี่ยนไปอ่ะจากคนที่ชอบเก็บตัวหรือจากคนที่ชอบอยู่นิ่งๆไม่ชอบไปไหน อยู่ติดบ้านอะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปคุณจะเข้าสังคมบ่อยขึ้นรู้สึกสนุกกับการเข้าสังคมหรือรู้สึกว่า มีความกระตือรือร้นที่จะออกจากบ้านมากขึ้นแต่ออกไปแล้วได้ประสบการณ์ได้การเงินการทองการผจญภัย จะได้เดินทางบ่อยขึ้น แต่การเดินทางจะได้เงินทองหรือสัมผัสพิเศษอาจจะหมายถึงดาวพระเกตที่อยู่ในภพเรือน ตัวตนของคุณนะคะกระตุ้นให้คุณ มี energy ของการเดินทางมี energy ของการได้อะไรดีๆ หรือได้รับผลเงินทองก็ได้ หรือช่วงนี้คุณจะมีเซนส์สัมผัสพิเศษ สัมผัสถึงการแบบ เหมือนคุณจะลงมือทำกับงานบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคุณจะได้ยินแบบรู้สึกไปเองว่าถ้าทำช่วงนี้นะ จังหวะนี้นะจะดี จังหวะนี้จะทำให้คุณได้เงินได้ทอง หรือจังหวะนี้ถ้าลงมือทำแล้วคุณจะ ต่อยอดในเรื่องของการเงินการทอง เหมือนจะรู้สึกได้ หรือช่วงนี้คุณจะมีเซนส์สัมผัสพิเศษ อาจจะแบบ การพูดการดีลงานกับลูกค้า คุณจะมองออกว่าลูกค้าชอบอะไรชอบแบบไหน พูดแบบไหนให้ลูกค้าแบบโน้มน้าวจิตใจคนได้ แบบนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงสัมผัสพิเศษแบบรู้สึกถึงอะไรที่มองไม่เห็นก็ได้นะ แล้วก็หลับไม่ลง บางท่านแบบ อาจจะ มี เหตุให้ต้องทำงานเยอะเนาะ แล้วก็แบบเครียดหรือไม่ก็แบบใช้สมองเยอะกับการทำงาน อาจจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ได้ หรือแบบนอนดึกอะค่ะ ทำให้เป็นโรคแบบนอนไม่หลับไปเลยในบางท่าน หรืออาจจะบางท่านอาจจะหมายถึงการ เครียด แล้วนอนไม่หลับ มันมีเรื่องให้ต้องคิดมากเนาะในเรื่องของการทำงานอำนาจขึ้นมา คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องเครียด เพราะคุณทำได้อยู่แล้ว คุณอาจจะกังวลใจกับงานของคุณที่คุณได้เริ่มสร้างกับโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างลงไปก็ได้ แต่มีเกณฑ์จะสำเร็จนะคะ บางท่านถ้าไม่ได้ทำงานเป็นโปรเจกต์ของตัวเองก็มีโอกาสที่การ ทำงานของคุณที่ทำอยู่ใน งานแบบงานประจำก็มีโอกาสที่คุณอาจจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีอำนาจตัดสินใจ มีอำนาจมากขึ้น เหมือนหน้าที่รับผิดชอบจะมากขึ้นในช่วงนี้ งานจะเข้าเยอะขึ้น พังพินาศ ใครที่คิดร้ายหรือทำร้ายคุณนะคะ เหมือนดวงของเขาจะแพ้ภัย คุณจะเป็นดวงเหมือนดวงไพลีพินาศอะใครที่ทำอะไรคุณเขาคนนั้นก็จะโดนแบบที่เขาทำกับคุณเหมือนกัน คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะ เหมือนทำอะไรที่ไม่สำเร็จ เพราะว่าดวงขึ้นมาแบบเด่นมากๆ คุณจะทำได้สำเร็จแล้วก็ เหมือน เดี๋ยวขอดูว่าพินาศขึ้นมาแปลว่าอะไร หรือบางท่านอาจจะมีเหตุก็ได้ค่ะ ถ้าทำงานประจำอยู่มีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่เกิดความพัง เกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดเหตุบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณต้องออกจากงาน ก็มีเกณฑ์นี้ค่ะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้เส้นทางเส้นใหม่ที่ทำให้ตัวเองแบบเจริญเติบโตมีความก้าวหน้าแบบปุบปับฉับพลันเลย อย่างคาดไม่ถึง ชีวิตของคุณจะก้าวกระโดดมากๆ กับการงานที่เฮงปัง หรือได้โอกาสดีๆเข้ามา เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่โชคชะตาของคุณจะเปลี่ยน จากร้ายกลายดี บางท่านก็ถ้าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ชีวิตนี้ของคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ เพราะว่า The Wheel of Fortune ขึ้นมา อะไรที่มันร้ายกว่านี้คงไม่มีแล้วเนาะ เพราะมันผ่านมาแล้ว มันเป็นเหตุที่ผ่านมาแล้ว หรืออาจจะไพ่ขึ้นมาเตือนว่า ระวัง เรื่องของการปะทะก็ได้ เพราะว่าดาวพระศุกร์ตอนนี้จรอยู่ในภพเรือนปุตตะ แต่มีดาวพระเสาร์ร่วมอยู่ด้วย เป็นดาวคู่ศัตรู ก็มีเหตุให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันเข้าใจผิดหรือเหตุให้ต้องแบบขัดแย้งกันก็ได้ ค่ะ เหมือนให้ระวังแต่ไม่ถึงขั้นแบบพินาศแบบนั้นเนาะ แต่ว่าเด่นๆก็คือถ้าใครคิดไม่ดีหรือทำอะไรที่ลับหลังคุณต้องบ่อนทำลายคุณต่างๆนานาเขาจะแพ้ภัย คุณจะดูโดดเด่น คุณมี สิ่งที่คุ้มครองคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะ ไม่มีอะไรที่ทำร้ายคุณได้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน ไพ่บอกแบบนั้นจะเกิดขึ้นรวดเร็วด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร จากหน้าไพ่ที่หมอหนิงบอกตั้งแต่แรกเนาะ การเงินดีมากๆ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเข้ามา เพราะไพ่3ใบนี้ขึ้นมาใน10ใบของพื้นดวง คุณจะได้โชคลาภเงินทอง ได้โอกาสดีๆ การได้เงินทองแบบลาภลอยแบบนี้มีเข้ามา บางท่านถ้าเคยถูกหวยโดยเบอร์ก็มีเกณฑ์จะถูกหวยโดยเบอร์อีกนะคะ ถ้าบางคนไม่เคยถูกเลยก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีกับเรื่องของงาน การได้เฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้น ขอดูในส่วนของการเงินเพิ่มนะคะ งานฝีมือบางคนก็ทำงานค่ะ ได้เงินจากการทำงาน การสู้ การตะลุยงานของคุณช่วงนี้งานหนักมาก แต่คุณจะได้เงินเยอะขึ้น การเงินจะเยอะขึ้น การได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างของคุณจะได้เงินเยอะขึ้น มันเป็นเรื่องจริง <laughs> Justice ขึ้นมา มันเป็นเรื่องจริงที่คุณจะได้เงิน การได้ทำอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์จะได้เงินมากขึ้น หรือบางท่านอาจจะหมายถึงถ้าทำงานประจำอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์เหมือนคุณจะถูกกระตุ้นให้ทำงาน ที่สอง ทำงานแบบ ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวอ่ะ มันมีเหตุให้ อยากลองทำนู่นซิ อยากลองทำนี่ซิ แต่งานประจำก็ยังทำอยู่ แต่อยากลองดูซิว่าจะทำได้ไหม ทำเพิ่มได้ไหม อะไรแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นเหมือนคุณถูกกระตุ้นน่ะ จากดวงชะตาของคุณน่ะ แล้วคุณจะได้เงินเยอะขึ้น จากงานพิเศษนี่แหละ หรือบางท่านอาจจะได้มากกว่างานประจำเนาะ ดูบูรณภาพขึ้นมา มีเงินมีทอง ได้รายได้ที่มากขึ้น เป็นเส้นทางเส้นใหม่ก็ได้ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หรือบางท่านออกจากงานไปเลย ตอนนี้ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่ได้เงินได้ทองเยอะขึ้น บางท่านได้มรดกนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้มรดกมีเกณฑ์ได้ของมีค่า มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองที่มากขึ้น อาจจะ บางท่านอาจจะมีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาได้เงินจากตรงนั้นก็ได้นะคะการฟ้องร้องการมีคดีความบางสิ่งบางอย่างก็ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองแต่ว่าบางท่านหมายถึง จะได้รับภาระที่เยอะขึ้นอาจจะหมายถึงการได้ซื้อบ้านซื้อของถูกใจซื้อที่ดิน อะไรแบบนั้น หรือบางท่านก็งานเยอะค่ะช่วงนี้ อาจจะต้องสะสางงานอาจจะต้องวางแผนดีๆเป็นช่วงที่คุณจะได้กอบโกย การทำงานของคุณนำมาซึ่งรายได้ที่เยอะขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาในช่วงนี้แต่เป็นการจ่ายด้วยความสุขของคุณอาจจะจ่ายเพื่อซื้อ สิ่งของมีมูลค่าเก็บไว้อาจจะซื้อทองซื้อ เหมือนการออมเงินนะคะ คุณจะได้ออมเงินจากหลากหลายช่องทาง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเยอะขึ้นหรือเก็บเงินได้เยอะขึ้นในช่วงนี้นะคะลาภผลจะเข้ามาให้คุณได้เก็บเงินได้มากขึ้นหรือช่วงนี้คุณจะมีงานที่เยอะขึ้นแต่คุณก็ได้เงินเยอะขึ้นเหมือนกัน จากการลงมือทำก็ได้ในบางท่านถ้าไม่มีแบบดวงจากในเรื่องของลาภลอยจริงๆก็อาจจะทำงานเยอะแล้วก็ได้เงินเยอะในช่วงนี้ค่ะ ไพ่โชว์ โดดเด่นมากในเรื่องของการเงิน การได้เงินได้ทองการได้เก็บเงินในช่วงนี้คุณจะได้เก็บเงินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างความรักเป็นอย่างไรเพราะดาวพระศุกร์เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักด้วยนะคะดาวพระศุกร์เป็นดาวของความรักอยู่แล้ว ดาวความรักอยู่ในภพเรือนปุตตะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่ถูกใจคุณจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะเพราะว่า3ถ้วยขึ้นมาการเฉลิมฉลองการได้รับข่าวดีถ้าบางคนของท่าน คบกันมานานแล้วมีเกณฑ์ที่แบบอาจจะได้ถูกขอแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะเพราะไพ่1เหรียญคือไพ่ของการแต่งงานเหมือนกัน แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของความรักบางท่านอาจจะเป็น คนรักจากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือบางคนแบบ ต่างชาติต่างภาษาไปเลย มีเกณฑ์จะได้เจอ แล้วก็มีเกณฑ์จะลงเอยถ้าบางคนท่านคบกันมานานแล้ว จะได้ลงเอยนะคะหรือบางท่านถ้าเพิ่งเริ่มคบกันก็จะ หวานแหววมากๆจะรักกันแบบ ลึกซึ้งอะค่ะ มีเกณฑ์จะได้คบหาดูใจมีเกณฑ์จะต่อยอดไป แบบคบกันไปยาวๆ หรือบางท่านถ้ารอความชัดเจนในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์จะได้รับความชัดเจนนะคะมีเกณฑ์จะได้โอกาสที่จะถูกขอแต่งงานก็เป็นไปได้เหมือนกันความสุขจะเข้ามา อะไรที่มันเคย toxic อะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆมันจะ เหมือนถูกผลักไปจากชีวิตของคุณอะไรที่มันเป็นความ toxic ต่างๆเพราะว่า ไพ่ของโชคชะตาขึ้นมาเนาะคุณจะได้รับโอกาสดีๆกับโชคชะตาดีๆของคุณในเรื่องของความรักความรักจะเข้ามาหาคุณนะคะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณก็ได้ออกจากความ toxic ต่างๆคุณจะเจอกับคนใจดี ชีวิตของคุณพร้อมสับจะเจอคนที่อุปถัมภ์คุณได้เป็นราชาถือเหรียญ อุปถัมภ์ค้ำชูเอ็นดูคุณเปย์คุณในเรื่องของการเงินหรือดูแลคุณได้ แล้วก็ ความรักดูทรงพลัง มีเกณฑ์การเติบโต การได้เริ่มต้นความรักร่วมกันหรือได้ คบหาดูใจก็ได้ถ้า บางท่านแบบเพิ่งจะเริ่มคบกันเนาะ เหมือนกับคุณจะได้เจอสิ่งที่ไม่คาดฝันคนที่เป็นคนในฝันก็ได้คนถูกใจก็ได้จะมีเข้ามาในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะ มีความรักดีๆนะคะ คนมีคู่ก็ช่วงนี้สวีทกันมากรักกันมากเป็นช่วงที่เฉลิมฉลองก็ได้ถ้ามีอะไรที่มีปัญหาเหมือนคุณจะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันได้แล้วก็ความรักดูเติบโต แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะหนุนใจกันอาจจะหมายถึงการได้เที่ยวการได้เดินทางหรือเปย์กันอะไรประมาณนั้น ความรักก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณจากหน้าไพ่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ เหมือนกับว่าคุณจะเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนกับ ถ้าก่อนหน้านี้พยายามลดความอ้วนมานานแล้วพยายามแบบให้ ตัวเองแบบอยู่ในวินัยในการกินหรือเป็นโรคนู้นโรคนี้ห้ามกินอะไรอะไรแบบนี้เหมือนคุณไม่เคยที่จะทำได้กับการ กินให้เป็นระเบียบหรือแบบ อันนู้นห้ามอันนี้ห้ามคุณก็ยังไปกินยังทำอะไรแบบนี้แต่ในเดือนนี้ในช่วงนี้คุณจะ ระมัดระวังมากขึ้นจะเด็ดขาดกับตัวเองมากขึ้นพยายามดูแลร่างกายรักษาความ อ่อนเยาว์ <laughs> เหมือนคุณจะหาวิตามินหรืออะไรเข้ามาเสริมทำให้ร่างกายดีขึ้นคุณดูมีน้ำมีนวลคุณดูมีเสน่ห์ดูความน่ารักความสดใสของคุณมันจะแบบฉายแสงออกมาเนาะสุขภาพของคุณดีมากๆค่ะ โอ้มีแรงดึงดูดในเรื่องของหัวใจ ดูคุณมีเสน่ห์มากขึ้นเหมือนสุขภาพร่างกายคุณดีเนาะ แล้วก็อะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆความเครียดความวิตกกังวลมันทำให้คุณแบบ ไม่อยากไปคิดไม่อยากไปใส่ใจทำให้แบบ ชีวิตคุณแบบดูหน้าตาของคุณดูแช่มชื่นอะ ดูมีความสุขออกมาทางหน้าตาของคุณสุขภาพดีขึ้นเหมือนคุณ จัดการกับปัญหาสุขภาพได้ดี คุณดูสดชื่นขึ้นสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะคะร่างกายดูผอมลง มีน้ำมีนวลอะไรแบบนั้นดูมีเสน่ห์มีหล่อขึ้นสวยขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไพ่สำหรับนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในช่วงที่ดาว พระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งอุจจาวิลาสค่ะ โอ้แมงสีหูห้าตา อยู่ในศีลในธรรมโชคจากความขยันเรียกทรัพย์ บางท่านก็เนาะยิ่งช่วงนี้กอบโกยในเรื่องของรายได้ยิ่งทำยิ่งมีเงินยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้รายได้มากขึ้น และบางท่านก็ระวังอย่าไปทำผิดในเรื่องของ การทำงานผิดการ หลงผิดกับในเรื่องของงานที่ไม่ควรทำอะไรแบบนั้นระวังเพราะว่าคุณอาจจะผิดศีลผิดธรรมและทำให้การเงินของคุณ drop ลงก็ได้ อะไรที่เคยได้คุณจะถูกลิบไป จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เหมือนเขามาเตือนว่าคุณอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีเนาะกับการทำงานอะไรที่มันผิด ผู้นำสง่าน่านับถือพึ่งพาได้สั่งการมะโรง เหมือนคุณจะไปเกี่ยวข้องกับพญานาคมีเกณฑ์ที่คุณจะ การงานเติบโตผู้นำขึ้นมาศักยภาพของคุณมันเหมือนฉายแววว่าคุณเป็นผู้นำเนาะหรือคุณจะได้ จัดการ อะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น แต่คุณเป็นคนที่แบบพึ่งพาได้เนาะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้ในเรื่องของงาน แล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้สั่งการแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ น่าจะกล้าหาญผจญภัยสนุกสนานมีกำลังปราบปราม ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นคุณจะดูมีพลังมีความกล้าหาญกับสิ่งที่กล้ากลัวอะไรที่แบบคุณไม่กล้าลงมือทำก่อนหน้านี้คุณจะบุกตะลุยจะทำแล้วก็จะลงมือเหมือนคุณจะมีภาวะการเป็นผู้นำสูงมากๆในช่วงนี้ แต่คุณจะ ต้องทำด้วยความถูกต้องนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนปุตตะเป็น บ้านของพระราหูเนาะ ก็อย่าทำอะไรที่มันผิดพลาดเพราะว่าดาวพระเสาร์ร่วมอยู่ในบ้านของพระราหูด้วย คือมันมี เรื่องที่คุณจะต้องเสียเงินสีทองหรือเรื่องที่คุณจะต้องมีเรื่องของการเป็นคดีความหรือสิ่งที่เหมือนจะยั่วยุคุณในด้านลบ อาจจะหมายถึงการ มีงานที่แบบเป็นงานเทาๆงานดำๆ ที่จะดึงดูดคุณให้ไปทำได้รายได้มากอะไรแบบนี้มันจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองค่ะบางท่านอาจจะหมายถึงการ ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนาะก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าทำดีได้ดีทำไม่ดีมันก็จะส่งผลในด้านไม่ดีเหมือนกันค่ะเหมือนไพ่ออกมาบอกแบบนั้นเพราะดวงของคุณกำลังเปิดดวงของคุณกำลังขึ้นมากๆแต่คุณอย่าไปทำอะไรที่มัน ผิดศีลผิดธรรมทำด้านลบแล้วมันก็จะลบไปหมดเลยโชคลาภมันก็หายไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆดวงของคุณโดดเด่นนะ ดวงเรียกทรัพย์ดวงวาจาให้ เรื่องของคุณค่า วาจาพูดแล้วได้เงินได้ทองวาจา พูดอะไรแล้วคุณแล้วมีคนเชื่อถือในตัวคุณมากๆนะคะไพ่โดดเด่นมากๆเพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนสหัชชะเป็นเทวีโชคแล้วก็ยังมี ดาวพระพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือน สุภะเข้ามาร่วมด้วย มีความสำเร็จกับการพูดการดีลงานการพูดจาใดๆดูมีน้ำหนักดูมีเหตุผล ดูมีเสน่ห์มากๆค่ะก็ประมาณนี้คุณจะได้รับโอกาสหรือสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ภพเรือนบุตตะนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ